ตอนนี้เวทีก็วุ่นวายหน่อยวุ่นวายหน่อยนะเซียนมวยก็เข้าไปประท้วงนะครับ ถามว่าทำไมต้องไล่ลงด้วยนะ เพราะว่าไอ้แดงมันเป็นฝ่ายเดินน่ะไม่ควรไล่ลงอ่ะส่วนน้ำเงินนี่ทรงหนีทรงถอยอ่ะ เซียนบุญธรรมก็ไปยกมือไหว้ขอโทษนะ พี่เอกก็เข้าไปโวยวายแล้วไปโวยวายแล้วว่าไล่ลงทำไมอ่ะ มันไล่ลงไม่ได้นะเพราะไอ้แดงเนี่ยเป็นฝ่ายเดินอ่ะ ถ้าไล่ก็คือไล่น้ำเงินอ่ะมวยอ่ะ ก็ประท้วงนิดหน่อยนะสมาชิกนะไม่ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่นะแค่ประท้วงเฉยๆอ่ะ แค่ประท้วงเฉยๆนะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะเซียนมวยไม่พอใจอ่ะบอกว่าไล่แดงลงได้ยังไงนะครับเพราะว่าไอ้แดงเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดเกมอ่ะ นะครับ ไอ้แดงเป็นฝ่ายเปิดเกมนะ
ใช่ใช่ใช่ นายเอกปัตตานีไม่พอใจอ่ะนะพี่ชูทางด่วนพี่เอกวิ่งไปจะไปเอาเรื่องกรรมการเมื่อกี้ เอกโดดลงมาจากล็อก โดนเจ้าหน้าที่เขาดึงไว้อ่ะ ก็ดูแล้วว่ามวยเนี่ย กรรมการชนมือ3 ครั้งนะครับไม่ต่อยกัน กรรมการเขาก็มีสิทธิ์นะครับไม่มีสิทธิ์ไล่ลงทั้งคู่อ่ะ เอกปัตตานีขึ้นวิ่งขึ้นมาบนเวทีแล้ว ไม่พอใจไม่พอใจ เอกปัตตานีไม่พอใจ ก็กรรมการนะครับเขาจับชนมือ3 ครั้ง ถ้าไม่ต่อยกันเนี่ยมันอยู่ที่ดุลพินิจกรรมการว่า จะไล่ลงทั้งคู่ไหมเพราะว่าเรานี่ต่อยออกตู้นะครับนะ มาเต้นโชว์เนี่ยไม่ได้อะไรเกิดขึ้นนะมวยเนี่ยมันเบียดกันมันเบียดมากอะนะเบียดมากแล้วน้ำเงินก็หนีสัก4 ยกไอ้แดงก็เดินทำ4 ยกแล้วพอยก5ก็มาคุม ทีนี้กรรมการบอกว่าชนมือ ไม่ชก ก็เลยจำเป็นต้อง คว้าไมค์ขึ้นมาแล้วก็ ไม่มีการตัดสินนะครับ ตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายอยู่นะครับเกิดความวุ่นวายอยู่ในสนาม ดูว่าจะลงเอยอย่างไงนะครับ เวียไม่พอใจแล้วก็เอกปัตตานีไม่พอใจชูทางด่วนนะครับ ก็ขึ้นไปบนเวที นะครับ พี่แดงเขาทรายก็ขึ้นไปอีกคนนะพี่แดงเขาทรายขึ้นไปพี่แดงเขาทรายขึ้นไป พานักมวยมุมแดงเข้ามาที่มุมไม่ยอมลงนะไม่ยอมลง น้ำเงินก็ยังไม่ยอมลงต่างคนก็ยังไม่ลงน้ำเงินก็คู่ไอ้แดงลงมาแล้วแดงลงมาแล้ว แดงลงเวทีไปแล้วนะครับปืนกลนะครับปืนกล ชูลงมาแล้ว แล้วเหตุการณ์ก็สกลับเข้าสู่ความสงบนะแล้วก็คู่ต่อไปก็จะขึ้นแล้ว วิธีการรายงานสดเป็นตอนนี้ครับ ผมซึ่งรายงานเหมือนเดิม สรุปชูเสมอนะครับสรุปชูเสมอเพื่อว่าไม่ให้นักมวยทั้งคู่นะครับ
ไปฉัตรพลอยมา
ให้เสียสถิติในการชกนะครับถ้าเกิดมีการไม่ตัดสินเนี่ยทั้งคู่ก็จะเสียสถิติไป ตอนนี้กรรมการกำลังจะชูมือให้เสมอนะครับนะ โอเคครับเสมอกันไปครับเสมอกันไป
เอาละครับพี่น้องแฟนมวยครับ